สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกม Fantasy Premier League ในเกม week 31 กันครับ วันนี้เราจะไปวิเคราะห์นักเตะของ 3 ทีมที่มีโปรแกรมสวิง อย่างเลสเตอร์ ลิเวอร์พูล และอาร์เซนอลกัน รวมถึงการเลือกกัปตันสุดยากในอาทิตย์นี้อีกด้วย ว่าแล้วไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกเราไปดูกองหลังของทีมเลสเตอร์กันก่อน โดยสาเหตุที่ผมยกกองหลังของทีมเลสเตอร์มาวิเคราะห์ ก็เพราะพวกเขามีสถิติเกมรับเป็นอันดับหนึ่งในลีกในช่วง 4 เกม week หลัง ประกอบกับโปรแกรมที่ดูง่ายตั้งแต่เกม week 32 เป็นต้นไปนั่นเอง โดยผมยกมา 2 คนด้วยกันก็คือคาสตันเย่และโฟฟาน่า เนื่องจากคาสตันเย่นั้นก็เป็นแบ็คที่เคยทำผลงานได้ดีตอนช่วงต้นฤดูกาล กับโฟฟาน่าเพราะเขาเป็นเซนเตอร์แบ็คที่มีราคาถูกที่สุดนั่นเองครับ ผมเลยไปยกสถิติของ 2 คนนี้มาเปรียบเทียบให้เห็นกัน ก็จะเห็นว่า ถึงแม้คาสตันเย่จะเล่นในตำแหน่งแบ็ค แต่สถิติก็ไม่ได้ดีไปกว่าโฟฟาน่าเลย ผมเลยเชียร์ไปที่โฟฟาน่ามากกว่าจากราคาที่ห่างกันมากครับ และเมื่อเราเอาไปเปรียบเทียบกับโคอาดี้กองหลังของวูฟที่มีโปรแกรมดีเหมือนกัน จะเห็นว่าโคอาดี้มีสถิติส่วนตัวที่ดีกว่า แต่สถิติของทีมนั้นก็ไม่ดีสู้เลสเตอร์ สรุปแล้วผมเลยชอบไปที่โฟฟาน่ามากกว่าในระยะยาว แต่ถ้าใครต้องการเลือกกองหลังเข้ามาใช้ในเกม week 31 นี้เลย ผมจะชอบไปที่โคอาดี้มากกว่า เพราะเลสเตอร์จะเจอกับทีมเวสต์แฮมนั่นเองครับ ต่อมาตัวรุกของทีมเลสเตอร์ Iheanacho กับเจมี่วาร์ดี้ จากสถิติ Iheanacho จะดูดีกว่าวาร์ดี้และราคาก็ถูกกว่ากันเยอะด้วย แต่ข้อกังวลของผู้จัดการทีม FPL ส่วนใหญ่ก็คือ Iheanacho จะหลุดไปเป็นตัวสำรองหรือเปล่าในระยะยาว เพราะเมดิสันหายเจ็บกลับมาแล้ว ผมเลยไปหาข้อมูลจากแฟนเลสเตอร์มา และแฟนเลสเตอร์ก็ดูจะมั่นใจว่าเขาจะยังเป็นตัวจริงอยู่ ผมจึงชอบไปที่ Iheanacho มากกว่าครับ ต่อมามาดูนักเตะทีมลิเวอร์พูลที่กลับมาฟอร์มดีอีกครั้ง หลังจากที่พวกเขาถล่มอาร์เซนอลไป 3-0 พวกเขามีสถิติเกมรุกในช่วงหลังดีเป็นอันดับที่ 7 แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือเกมรับของพวกเขานั้นดีเป็นอันดับ 2 เลยทีเดียว ผมเลยค่อนข้างเชียร์ไปที่เทรนต์มากๆในช่วง 8 เกม week สุดท้ายนี้ แต่ถ้าใครที่มีงบไม่พอ ผมก็เชียร์ไปที่เจ้าหนูแนทฟิลิปส์แทนครับ ส่วนในแนวรุก Salah ก็กลับมามีสถิติดีอีกครั้ง แถมเกมกลางสัปดาห์ก็ยิงไปอีกด้วย เขาจึงน่าสนใจที่จะตั้งเป็นกัปตันในอาทิตย์นี้มากๆ ส่วนโจต้าก็เป็นอีกหนึ่งแนวรุกที่ฟอร์มดีและราคาถูก ถ้าใครมีเงินไม่พอนำ Salah เข้า ผมเชียร์มาที่โจต้าแทนเลยครับ และอีกทีมที่มีโปรแกรมดีก็คืออาร์เซนอล พวกเขามีสถิติไม่ค่อยดีในช่วงหลัง แต่เนื่องจากนักเตะของพวกเขามีราคาที่ถูก เราจึงสามารถนำพวกเขาเข้ามาสลับหมุนเวียนในทีมได้ โดยคนที่ผมสนใจก็คือร็อบโฮลดิ้ง เพราะเขามีราคาแค่ 4.2 เท่านั้น และน่าจะยืนเป็นตัวจริงยาวๆจนถึงปิดซีซั่น ผมจึงเชียร์เขามากกว่าแชมเบอร์สเล็กน้อย เพราะสถิติทั้งคู่ไม่ได้ต่างกันมาก ประกอบกับนักเตะในตำแหน่งแบ็กนั้นก็เสี่ยง rotation มากกว่า ส่วนในแนวรุกในตำแหน่งกองกลาง ซาก้าก็มีสถิติที่ดีกว่าโอเดการ์ด แม้จะลงสนามไปเพียงไม่กี่นัดเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ถ้าให้เลือกกองกลางอาร์เซนอลสักคนหนึ่ง ผมก็ยังเชียร์ไปที่ซาก้าครับ ส่วนลากาเซตก็เป็นนักเตะที่มีค่า XGI สูงมากๆคนหนึ่ง ผมค่อนข้างชอบเขาในวีคที่จะถึงนี้ แต่เราก็ต้องมาคอยเช็คเรื่องการลงสนามของเขาในเกมยูโรปาลีกด้วย ถ้าเราจะเปลี่ยนเขาเข้ามาในทีมครับ สรุปกองหลังน่าเลือกในอีก 8 นัดที่เหลือ ถ้าให้เลือกผมชอบเทรนต์มากที่สุด แต่ถ้านับแค่ตัวราคา 5.0 ลงไปแล้ว ผมชอบไปที่โฟฟาน่าเป็นอันดับหนึ่ง แต่ว่าเขาจะใช้ได้แค่ week 32 ถึง 35 เท่านั้น รองลงมาเป็นแนทฟิลลิปส์ ถัดไปเป็นโคอาดี้ และปิดท้ายด้วยโฮลดิ้งครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกเปลี่ยนเข้ามาใน week นี้ตัวหนึ่ง ผมจะยังไม่เลือกฟิลลิปส์ แต่จะไปเลือก 2 คนหลังก่อนแทน เพราะโปรแกรมของทั้งคู่เบากว่าใน 2 นัดที่จะถึงนี้ครับ ส่วนกองกลางราคาย่อมเยา คนที่ผมชอบที่สุดแน่นอนว่าเป็นโจต้า ถัดไปเป็นเนโต้ และปิดท้ายด้วยซาก้า ส่วนเจมส์เมดิสันนั้น เนื่องจากว่าเขาเพิ่งหายเจ็บ ถ้านัดหน้าเจ้าตัวฟอร์มดีขึ้นมา เมดิสันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยครับ และปิดท้ายด้วยแคนดิเดตกัปตันในเกม week 31 คนแรกแน่นอนว่าคนชอบไปที่ Salah มากที่สุด จากสถิติส่วนตัวของเขาที่กลับมาดีและก็การันตีลงสนาม คนที่ 2 เควินเดอบรอย เพราะเกมรุกของทีมเรือใบนั้นดีเป็นอันดับ 2 ของลีกณเวลานี้ แต่น่าเสียดายที่เขาไม่การันตีลงสนาม เพราะเขาเพิ่งลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกไป 90 นาที ผมเลยคิดว่า Salah เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเดอบรอยในตอนนี้ครับ และอีกคนหนึ่งตัว Differential เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เนื่องจากสถิติเกมรับของลิเวอร์พูลที่ดีมากๆ และสถิติเกมรุกก็โอเคเช่นกัน ประกอบกับทีมแอสตันวิลล่านั้น มีค่า XG มากกว่าแค่ทีมเชฟยูเพียงทีมเดียวในช่วงหลัง ผมเลยคิดว่าเทรนต์ก็เป็นตัวเลือก Differential กัปตันที่ดีคนหนึ่งเลยครับ สุดท้ายเกม week นี้ ผมก็เก็บไปได้ 63 คะแนน อันดับก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง มาอยู่ที่อันดับ 67,000 แล้ว ส่วนแผน transfer ใน week หน้าของผม ก็จะเปลี่ยนเบล ราฟินยา และดาลาส เป็นโจต้า Salah และโฮลดิ้ง ซึ่งตอนนี้ก็กดเปลี่ยนไปแค่ตัวเดียวก็คือโจต้า ส่วนกัปตันของผมก็น่าจะเลือกไปที่ Salah หรือถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมก็จะไปอัปเดตทีมอีกทีในไลฟ์ในเพจ Fantasy Premier League Thailand ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ